สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 17 นะคะพฤษภาคม 2566 มาพบกับ แนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะเมื่อวานใคร ได้รัฐบาลไทยกับธกสบ้างนะคะธกสของแอดเข้า 3223 เนาะตัวเจาะเนาะ ส่วนออมสินเข้าในตารางนะคะแอดไม่จับในตารางมาให้นะคะ 5005 แล้วก็ รัฐบาลไทยเข้า 3003 นะคะทุกคน วันนี้แอดทำเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าแอดยังไม่ลงให้นะเดี๋ยวแอด ลองดูจับ ดูใหม่นะคะ เอามาพบกับ หุ้นมัดรวมนะคะหุ้นมัดรวมแต่เช้าเลย ตัวเด่นวันนี้นะคะ562 347นะคะหุ้นมัดรวมแล้วก็ วิ่งรูด5กับ2นะคะจับวินในตารางก็จะมี5665 5775 6776 3443 2332 2442 4554 1001นะคะเลขเบิ้ลก็จะมี66 33 44นะคะ ส่วนตัวฟันนะคะฟันของแอดก็คือ รอบเช้านะคะรอบเช้าฟัน5นะคะส่วนรอบบ่ายฟัน2หรือใครจะฟันทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย2ตัวก็ได้นะคะเขาจะมาคู่ๆกันนะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี5665 5775 3443 2332นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะตั้งแต่หุ้นรอบเช้าเด้อจนถึงหุ้นรอบดึกนะคะ เมื่อวานแอดลืมลงดาวโจนส์ VIP ให้นะคะ ไม่ใช่ลืมนะคะแต่ว่าลงแล้วแต่ว่าไปตั้งสถานะเห็นแค่ส่วนตัวนะคะตื่นเช้า มาดูผลนะคะ นึกว่าตัวเองถูก <laughs> ไม่ได้ลงให้นะคะ โอเคค่ะยังไงก็ร่ำๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะคะตั้งแต่หุ้นรอบเช้าจนถึงหุ้นรอบดึกเลยนะคะ ไปแล้วจ้าโชคดีกันทุกคนจ้า